ทุกครั้งที่ผมออกไปเล่นข้างนอกนะแบบเอาไปขับเล่นเงี้ยบิวแล้วอยู่บ้านคนเดียวใช่วันนี้เราก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์
ของลูกสงสารของลูกสงสารแต่เราจะแกล้งก่อน
พวกเรา ของลูกสงสารแกล้งให้อยู่บ้านคนเดียว รถจอดอยู่ข้างนอกนี่ไงเนี่ยหน้าปากซอยน่ะเดินออกมา
แล้วกูต้องเดินไปอะนะ
เรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง fadsayong Channel ครับผมว้าว
แฝดสยอง แนวครับผม เงี้ยว
เสียงซาวใหม่
ว้า วันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์บิว
หลายๆคนรู้ดีว่าแบบบ้านเราชอบอุปกรณ์ไฟฟ้าซึ่งพวกเราเป็นคนที่เล่นล้อเดียวเราก็ซื้อมาเรื่อยๆล้อเดียว
เฮ้ยสกูตเตอร์ไหนไปไหนอะ
ปั๊บ อ๋อแล้วเราไม่ได้มีแค่ล้อเดียวครับทุกคน
อ๋อ เรามีสกูตเตอร์ด้วย
เรามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วย
ของไหนของไหน
ไปหยิบมาไปหยิบมา
เข็นมาไม่ต้องมา ที่บ้านเราก็มี สกูตเตอร์คันล้อเดียว 4-5 คันก็มันก็แบบ เยอะนะแต่บิวไม่มีเล่น
ยังไม่พอดียังไม่พอดีคนทุกครั้ง
เราก็เลยวันนี้เราจะมาทุกครั้งที่เราไปเล่น
เล่าให้ฟังก่อน
ทุกครั้งที่ผมออกไปเล่นข้างนอกนะแบบออกไปแบบสวนสาธารณะเงี้ยออกไปขับเล่นเงี้ยบิวแล้วอยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าอะไร
ไหนมีสกูตเตอร์แล้วบิวก็เล่นล้อเดียวไม่เก่ง
ใช่ไง ยังไม่คล่องก็เลยอยู่บ้านไป
ได้วันนี้เราก็เลยจะมาเซอร์ไพรส์
ของลูกสงสารของลูกสงสารแต่เราจะแกล้งก่อน
พวกเรา ของลูกสงสารก่อนแกล้งให้อยู่บ้านคนเดียวในตอนนี้เราออกมาแล้วเหมือนออกมาเอาสกูตเตอร์มาเล่นแล้วเราก็ได้มีนี่ เจ้า Ninebot D38U Bright Red นะเป็นแบบว่าท็อปสุดปัจจุบันของ Ninebot ตอนนี้เลยเป็นแบบว่าตัวท็อปสุดเลย
แล้วแผนของเราก็คือเราจะเอาสกูตเตอร์เนี่ยไว้ตรงนี้แหละไว้ในนี้เลยแล้วก็เหมือนเราออกมาเล่นข้างนอกละ
มา ใช่ โทร ออกมาข้างนอกแล้วให้บิว
ผมจะไม่รอช้าเราจะต้องโทรหาบิว
ให้ โทรหาบิวแล้วก็บอกว่า
ช่วยหยิบของให้เราหน่อย
ช่วยหยิบของให้เราหน่อยว่าผมจะเชื่อว่าผมไปซื้อของมาไปซื้ออะไรรถมาแล้วก็
ลืม
ครบไหมว่าครบไหมจะโทรเช็คว่าครบไหมออกมาดู
ครบอะไรบอกลืมไงลืมไว้บนรถเอาลงให้หน่อย
ครบไหม ครบไหมเราจะได้ไปซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยเขาโทรมาถาม
ลืมยาก บอกให้เอาลงบ้านจะจบ
บิวไม่รู้เรื่องหรอกบอกว่ามาเช็ค
บอกให้มาเช็คเรื่องของมึงเลยมึงคุย
เอามึงบอกลืมมึงให้บิวยกไปไง
ยกของชิ้นเล็ก
อ่ะ อ๋อชิ้นเล็กเลยเหรอ
ก็บิวไม่รู้นี่อะไร
บอกว่าลืมของก็ได้ลืมของไว้บนรถปิดเลยเอาอะไรโทรเลยไหมตอนเนี้ยโทรเลย
โทรเลยโทรเลย
โทรเลย
นะ
ไม่ต้องรอละ
รวมแผนเดี๋ยวมึงไปอยู่มุมนู้นมาอยู่ทางนี้แต่กูอยู่ทางนู้น
อ่า ได้ โอเค
เอาอย่างนี้เลยปะ เนาะ
เข้าใจแผนเหี้ยมาก
เข้าใจแหละ สรุปกูอยู่มุมนู้นมึงอยู่นี่ไอ้ไหนอยู่นู่น
อืม
เอาไหนอยู่นี่กูอยู่นี่มึงอยู่นู่น
ใช่
อืม
ถูกละ
แล้วสรุปใครอยู่นู่นใครอยู่นี่ใครอยู่นั่นนะ
ไอ้นู้นไอ้โบ๊ทอยู่นู่นไอ้บาสอยู่นี่ไอ้ไหนอยู่นั่น
อืม อืม
นะ
ว่าอยู่นี่นะอยู่นั่นว่าอยู่นู่น
อ้าวสรุปยังไง
ไม่ไอ้ไหนอยู่นั่นไอ้โบ๊ทอยู่นู่นบาสอยู่นี่
อ้าวไม่ถูกแล้ว
โอ้อยู่นู่นว่าอยู่นี่
เดี๋ยวโทรเลย
ไหนอยู่นั่น
โอเคโทรดีกว่า
เดี๋ยวโทรหาบิวเลย ฮัลโหลบิวทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรอ่ะจะให้
เปล่าไม่ได้ทำอะไร
ออกมาดูของหลังรถ Fortuner ให้หน่อยออกมาดูของหลังรถ Fortuner ให้หน่อย
เอาแล้วอยู่ไหนกันอ่ะ
เอาอยู่สวนสาธารณะมาเล่นล้อเดียวกัน
แล้วอยู่ไหน เอาแล้วรถอยู่ไหนรถไม่ได้จอดหน้าบ้านนี่
รถจอดอยู่ข้างนอกนี่ไงเนี่ยหน้าปากซอยน่ะเดินออกมาดูของให้หน่อยเขาโทรมาถามว่ามันครบไหมของอ่ะอยู่หลังรถของที่โบทซื้อมา
แล้วกูต้องเดินไปอะนะ แล้วกูต้องเดินไปอะนะ
ก็เดินไปดูให้หน่อยพี่อยากกลับมาดู
เอา โอเค
แค่นี้แหละ โอเคแค่นี้แหละ เป็นไปตามแผนเดี๋ยวตามแผนนะมึงไปนู่นกูไปนี่ไม่นั่น
ไอ้ไปไหนอ่ะ
ฮะกูไปนู่น
อ้าว
ไอ้บ้าไปนั่น
ไอ้ไปนี่
ไอ้ไหนไปนี่
อ้าว
โอเค
ไอ้บ้าไปนั่นไอ้ไปนี่ไอ้โบไปนั่น
กระจายกระจายกระจายไปแยกย้ายเอ้ยลืมบอกว่าเราตั้งกล้องไว้หน้าบ้านกับในบ้านด้วยนะทุกคน ไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้โทรหาบิวแล้วเดี๋ยวเราจะดักถ่ายกันอยู่นี่มุมรถเดี๋ยวให้ไหนเข้าไปแอบตรงนู้นไอ้ไหนไปแอบตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเราแอบถ่ายตรงนี้ดูเอามุมกล้องมาเราจอดรถอยู่นี่เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายตรงนี้นะตอนวิวเดินมาแอบถ่ายมุมนี้ปุ๊บเราก็จะแอบหลังรถปุ๊บแล้วก็อยู่อย่างนี้อ้าวเอ๊ะโอเค
ก็โชว์ล้อเดียวนั่นเลย
เก็บก่อนดิ
เก็บดิ
เอาไปเก็บมามึงเอาไปเก็บมา
มา
นี่มาเร็วมาเร็วมา
ชิบหายทุกคนผมลืมเก็บล้อเดียว เรียบร้อย
ยิ่งมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันไม่ยากเลย
อะไรนี่ไงยางสองลูกเลยเอ้ยสองวงเลย
เออ
เฮ้ยไอ้นี่มันอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ดีใจในคันใหม่แล้วเนี่ย
ยังงงอยู่
ของไหนด้วย
อะไรของไหนนู่นนู่นนู่นของไหนนู่น อันนี้ของใครวะไอ้บัสเฮ้ย
แดงหมดเลยอ่ะ
โคตรแมทอ่ะ พับได้เหมือนกัน
มือของไหนได้ปะ
ไม่ใช่
ของไหนไหม
คนละรุ่น
รุ่นอะไร
อันนี้ใหม่กว่าใหม่กว่าอีก
อันนี้คือหล่อบูให้มาเอาสกูตเตอร์เหรอ
เปล่าซื้อคันใหม่มาให้ดูเฉย
ใหม่ปะ
นี่เป็นไง
เฮ้ย
ลอกเลยลอกนี่ใหม่ปะนี่นี่ใหม่ปะ
ไม่
ตัวเนี้ย
รุ่น
รุ่นเนี้ยมันใหม่กว่าของไดของไดอ่ะเป็น Ninebot F40
แล้วรุ่นเนี้ย
ตัวท็อปเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือตัวท็อปของปัจจุบัน
เอ้ยเป็นรุ่น
เป็น รุ่น Ninebot D38U มันจะเป็นตัวใหม่สุดเลยตอนเนี้ยคือท็อปสุดๆละเหมือนนะยุคนั้นของ
คือรุ่นนี้ก็มีสีเดียวสีนี้เลย
ไดเป็นท็อปสุด สีท็อปของปัจจุบันสีท็อปคือสีแดงสีนี้
ถ้าไม่ชอบเอาไปพ่นชมพูได้นะ
มาชอบดูดิสี
ฮะ
อ๋อ
เดียวกัน
มัน match
ความเร็ว30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เท่ากัน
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 แต่ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้38 กิโลก็เอาเรื่อง
เออไว้ขับเล่น
แล้วไปซื้อมาตอนไหน
ก็เห็นหน่อยไงคือเวลาเราออกไปเล่นอ่ะก็ไม่มีใช้ไง
เออ หงอย ใช่หงอย
อะไรหงอย
ในบ้านหงอยอะในบ้านหงอยอะ
หน่อยไม่รู้ว่าในบ้านมีกล้องอ่ะ มีกล้องในบ้านมีกล้อง
ไม่ ได้หงอยก็นั่งดูทีวีเฉย
หน่อยเลยเขาออกไปเล่นกันแล้วที่สำคัญนี่เรื่องน้ำหนักนี่รับน้ำหนักดูได้สบาย
โอ้โห
รับได้ถึง120 โล
โอ้โหว่าน้ำหนักเยอะ
ดูน้ำหนักดูไม่ถึง100 หรอกนะ
120 โลนี่แล้วก็ยางเป็นยางลมมียางในด้วยรับน้ำหนักได้ทุกสภาพพื้น
เอ้าคันนี้มียางไหนด้วยเหรอ
มียางใน
ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นยางตัน
ที่สำคัญเรื่องระบบเบรกเบรกหน้าเป็นเบรกไฟฟ้าเบรกหลังเป็นดัมเบรก
อ๋อคือจับล้อเลย
จับล้อเลย
เออมันจับล้อเลย
ถ้าตัวข้างไหนจะเป็นดิสแต่ตัวนี้เป็นดัมเนี่ยดูมันจะเป็นดัมแบบนี้ดู
อืม
เบรกหน้าเป็นเบรกไฟฟ้าเบรกหลังเป็นดัมเบรกก็บอกเลยว่าขับกับล้อเดียวได้สบาย
ตามทันอยู่
คือไปออกทริปได้เลยเนี่ย
ตามทันอยู่จริงๆอยากลองเล่นยังอ่ะ
ตามทันเดี๋ยว test ให้ดูก่อนการใช้งาน
เฮ้ยให้วิว test เลย
ไม่เล่นไม่เป็นไง
ไม่ต้องกลัวล้มก็ล้ม
เล่นง่ายงั้นลองได้เลยก
ปั่นจักรยานเป็นก็น่าจะเป็นปะ
ดเปิด ปั๊บมันจะมี3โหมดมี comfort แล้วก็มี
อะไร eco
eco comfort แล้วก็มีสปอร์ต
คือเปลี่ยนโหมดต้องกด2 ทีเหรอ
ใช่
comfort อะไร
ขับสปอร์ตกูบอกขับสปอร์ตเลย
ไม่ eco แล้วก็ตัว D คืออะไร
ก็ comfort แล้วแหละ การเล่นขึ้นเลยแล้วก็ไถแล้วก็ไปได้เลยเข็นให้ความเร็วได้3แล้วก็เร่งได้เร่งอย่างนี้ ไปปั๊บ
โอ้ มันสอนเด็กเล่นอ่ะ
ใครปล่อยลูกมาเนี่ย อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ แล้วซิ่งเลยนะ
โอ้คุณเหนื่อยว่ะ
รถวนทางนี้วนซ้ายวนซ้ายวนซ้ายออกขวาทำไมล่ะ
รถมา คนไปซะมั่ง โชว์หน่อยโชว์ชาวโลกหน่อยว่าขับเป็น
ยิ้มได้
เป็นไงอะไรเงี้ยน่าจะชิล
คุณว่าไงครับชิลแล้วนะ
น่าจะเข้าที่ละอย่างนี้เดี๋ยวพาไป surf ออกทริปดีกว่า
ออกทริปอ่ะ
ออกทริปเขาเรียก mini trip
อ๋อแต่คันนี้มันเท่ว่ะ
ถ้าวิวเล่นแบบว่าล้อเดียวเป็นอ่ะก็ว่าจะซื้อแบบล้อเดียวให้เล่นไง
ถ้าเล่นล้อเดียวเป็นแล้วมังงองแงแบบแถบพื้นอยากได้อะซื้อให้นะเนี่ย
แถมพื้นอะเหมือนเด็กอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราพาบิวไป mini trip นิดนึง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่บ้านแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า Ninebot Kick Scooter D38U Bright Red นะครับผม
Ninebot KickScooter D38U สวย
เรามาบอกถึงรูปทรงที่แบบเราเห็นเองอะตาเปล่าผมว่ามันสวยนะตัดสายเบรกด้วยสีแดงแล้วก็แบบว่าเปลี่ยนจากสีแบบพื้นๆถ้าดำล้วนก็ดูไม่มีอะไรเท่าไหร่แต่นี่แบบด้วยความว่าเป็นตัวท็อปอะแล้วก็ว่าให้สีแดงมาผมว่ามันดูสปอร์ต
กูว่าสีสวยอะ
ตัวเนี้ยรุ่นท็อปสุดในตระกูล D Series
คันนี้นะครับมอเตอร์แรงล้อลมขนาดใหญ่ขับดีได้อย่างนุ่มสบาย
เรามาพูดถึงเรื่องประกันนี่ยาวขึ้น2เท่า
มั่นใจกับแบรนด์
Segway X Monowheel มอเตอร์กี่ปี
มอเตอร์2 ปี
และแบตเตอรี่
1 ปีเต็ม
ใช้ได้ยาวๆ
ยาวๆครับ
โอ้โหแล้วชาร์จครั้งหนึ่งแล้ววิ่งได้กี่กิโลอ่ะ
โอ้โห 38 กิโลเฮ้ย
เฮ้ย
ตามชื่อเขาเลย
โอ้
โอ้ยคันนี้มันดี
D38U
ก็ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ยาวนาน
จริงๆเลย
38 โลจะวิ่งไปไหนสกูตเตอร์ใช้ก็เหลือๆและ
ก็ใช่ไง
Ninebot D38U ให้กำลังมอเตอร์สูงสุดถึง700 วัตต์
ทำความเร็วได้สูงสุด300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
300อะไรล่ะ30โอ้โหโคตรเร็วอ่ะ
30
อ๋อ
เขินเลยกู
แล้วเนี่ยที่บอกมันมี3โหมดมี Eco ถ้า Eco ความเร็ว
อืม
35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ standard ความเร็วจะอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็สปอร์ตก็30เหมือนกันแต่
30 แต่มันอยู่ที่แรง
แรง torque
G แรง torque
เออตอนต้น
แล้วก็คือเร่งขึ้นเร็วอ่ะขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
30 เร็วกว่า แล้วก็มีระบบกันน้ำเป็นระบบ IPX5
เช็ดเคกันน้ำได้ดีด้วยเนี่ย
ขับได้แบบ ไม่ใช่แบบขับแบบเอาให้ขับดำน้ำอย่างนั้นไม่ใช่กันน้ำคือระบบกันแบบเหมือนเราเล่นเจอน้ำฝนเจอน้ำขังเราไปขับแบบ
อ๋อ อืม
ไม่ใช่ว่าไปดำน้ำอันนั้นก็
ขับในน้ำ ถ้างั้นไม่พังก็สุดยอดละ
ซื้อใหม่อย่างเดียวครับ
ซื้อใหม่เลยครับ เรามาพูดถึงเรื่องยาง ยางนี่เป็นยางแบบว่าโครงสร้างใหม่ เสริมให้หนาขึ้นเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นยางลมแบบมียางในขนาด 10 นะ
10 นิ้วเหรอ
ใช่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่10 นิ้ว
ขับได้ทุกสภาพพื้น
กูขะ
ภูเขาก็ได้พื้นดินพื้นหินพื้นปูนพื้นยางมะตอยพื้น
เฮ้ย อืม เอ้ามันขับยางมาตอยด้วย
ที่แบบแห้ง
เอาแห้งแล้ว
อ๋อ
แล้ว
ดิ
โอเคโอเค
นี่เลยสกูตเตอร์นี่มันต้องขับแบบพวกฟุตบาทประเทศไทย
ขับได้
ขับนุ่มสบายเลย
ใช่ต่อให้พุทธ
แบบขรุขระฟุตบาทไทยที่แบบขรุขระ
เปาะ ใช่ต่อให้
ดวงจันทร์ดวง
ขับสบาย
ไม่
จันทร์อย่างนั้นอ่ะ
มีหน่วยงานไหนไปช่วยเราก็ขับได้
ไปไกลแล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีโช้คเว้ยแต่ยางอะมันทำให้นุ่ม
ใช่อ่ะก็พูดถึงสกูตเตอร์ถ้ามันไม่มีโช้คความนุ่มก็ต้องอยู่ที่ยางนะ
ลองเอาไว้รองรับแรงกระแทกอย่างดีเลยครับเนี่ย
ใช่ ต่อไปมาเบรกนี่ให้ดูเบรกเป็นระบบเบรกแบบผสมผสานเบรกหน้าเป็นเบรกไฟฟ้า
อืม
แล้วเบรกหลังอ่ะ
เบรกเป็นดรัมเบรก ดรัมเบรกก็คือดรัมอ่ะดรัมเบรกไม่ใช่ดิสเบรก
อ๋อโอเคพอ
อืม
ใช่
เข้าใจถ้าดัมก็คือมันจะจับที่ตัวล้อเลย
เสริม ใช่
อืม
แต่ถ้าดิสเบรกจะจับตรงแผ่น
มั่นใจเรื่องการเบรกได้เลยแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
ถามก็อย่างนี้เลยเหรออุ้ย55อ๋อ
55
อุ้ยแรง
อย่างนี้สบาย
55 มี2คนยังขึ้นได้เลยมันรับน้ำหนักได้120
นะ
โล
อุ้ย
ก็สบายอย่างนั้นนะ
แล้วดีไซน์เครื่องนี้ทันสมัยเท่สปอร์ตดูมีสีแดงตัดโคตรเท่
จริงกูชอบมากเลยสีแดง
แล้วเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงแข็งแรงแน่นอน
ลองเอาไม้มาตีไหม
อ่ะหัก
ไม้หัก
แขนมึงหักเขาก็ตีมึง
หักแน่ ใช่อะไรอะ
อะไรอ่ะ
แล้วเวลาจะไปไหนมาไหนนี่มันพับได้ไหมเนี่ย
โอ้ยทำเหมือนไม่รู้เดี๋ยวทำให้ดูกัน
ก็ตามนั้นเลยตอนที่ เอา
เอาเลยทำให้ดูหน่อย
ไม่ต้องพูดหรอก
อะไรก็ตอนต้นคลิปมันก็
ต้นคลิปไงมึงก็พูดไปเลย
ตอนแรกมันพับอยู่
ก็นี่ไงมันตอแหลไงก็ทำให้มันดูไงเอาลงด้วย นะดู
ไหนไหนมึงงมอยู่พักหนึ่งอะกูเห็นนะ
อะไรพับได้
เฮ้ย แล้วพับง่ายด้วย
พับง่าย
ขนขึ้นหลังรถเห็นป่ะเมื่อกี้เห็นที่วางหลังรถมันมีกล่องด้วยยังวางได้เลยมันพับปุ๊บมันเล็กแล้วน้ำหนักเบาด้วยดูสำหรับผู้ชายยกนี่มือเดียว มึงจะกดทำไมล่ะ
ไม่ขึ้น
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยเห็นไหมมือเดียว ถือว่าน้ำหนักเบาเมื่อกี้ยกให้ดูแล้วคิดว่าน้ำหนักเท่าไหร่
16.4
อุ้ยเก่งถูกต้องน้ำหนัก 16.4 กิโลครับผม
ก็ใช่ไงก็ผมดูมา
ผู้หญิงยกได้ผู้ชายยกดีเฮ้ฮะเราก็รีวิวให้ทุกคนดูนะครับใครสนใจตัวนี้ยกล้อได้ด้วยนะ
ผู้ชายยกดี
แต่ถ้าโดนล้อเป็นไง
โดนล้อจะเขิน
อืมโอเค
จบไปแล้วครับกับเจ้า Ninebot KickScooter D38U Bright Red นะครับผมนี่เป็นไงแค่ชื่อก็ red แล้วฝากทุกคนนะครับอย่าให้ผมไปออกทริปที่ไหนนะผมมีครบทุกคนละเตอร์ล้อเดียวมีหมดที่ไหนที่ไหน
บางแสนบางแสน
ไม่ได้ถามมึงถามคนดู
อ๋อ
ไป
โอเคเดี๋ยว
เออเล่นริมหาดไหม
คอมเมนต์ให้เขาคอมเมนต์มาว่าให้เราไปออกทริปไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะช่องพวกเรากลับมา comeback แล้วครับผมเพราะผมอะเป็นโควิดเสร็จปุ๊บแล้วผมก็มาเป็นไข้หวัดใหญ่ต่อเลยผมก็เลยหายไปเลย1 เดือน
โอเค
ปิดคลิป